มันตัวเล็กในแบบที่ผมคิดว่ามันยังเทียบกับหมูเด้งไม่ได้ แล้วมันดูเหมือนยังไม่มีชีวิตเลยเพื่อนใหม่หมูเด้งสวนสัตว์เวอร์จิเนียอวดโฉมฮิปโปแคระใหม่ ภาพจากสวนสัตว์ Metro Richmond Zoo Richmond Virginia นะฮะ ซึ่งฟังดูหรูหรานะฮะ แต่ว่าไม่ได้น่าอยู่เท่าเมืองไทยนะฮะ Metro Richmond Zoo เผยความน่ารักของฮิปโปแคระนะฮะ ผมว่ามันน่ากลัวว่ะ ผมว่ามันน่ากลัว มันไม่ได้น่ารัก มันมีชีวิตอยู่หรือเปล่าเนี่ย คุณเอามันมาชั่งน้ำหนักเนี่ย คุณหยิบมันมาชั่งน้ำหนักด้วยมือเดียวเนี่ยนะฮะ ตัวเบาๆเนี่ย ซึ่งผมไม่กล้าหยิบนะฮะ เพราะว่าฮิปโปมันงับทีเนี่ยกระดูกหัก คนไหนซึ่งไม่รู้เรื่องก็คิดว่าฮิปโปเป็นสัตว์น่ารัก แล้วก็ไม่มีพิษมีภัย อันนี้ไม่ใช่นะฮะ ผมเคยไปล่องเรือในแม่น้ำซัมบีซีมาแล้วนะฮะ แล้วไอ้โชคดีคือรอบที่สองที่ผมล่องเรือในแม่น้ำซัมบีซีเนี่ย ซึ่งผมเอาเรือลำนั้นเนี่ยซึ่งทำด้วยเหล็กเนี่ยจอดในเกาะซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแผ่นดินซิมบับเวเนี่ยนะฮะพณท่านโรเบิร์ตมูกาบีเนี่ยซานู พี เอฟ Party เนี่ยนะฮะโรดีเชียเก่าเนี่ยนะฮะตอนนั้นผมมีเรือไม่ใช่มีหรอกคือมันเรือเรือของเอ่อของไกด์นะฮะของบริษัท ที่เขามีการให้บริการด้านท่องเที่ยวเนี่ยเขาเอาเรือเหล็กมาใช้เพราะว่าเรือเหล็กเนี่ยถ้าเจอกับฮิปโปเนี่ยมันงับไม่เข้าแต่ถ้าเป็นเรือซึ่งทำด้วยไม้แบบผุๆอะไรเงี้ยฮิปโปงับก็หักนะฮะก็ตายฮะผมก็คงตายในแม่น้ำแซมบีซีซึ่งเศษซากศพก็จะได้ล่องลอยอยู่ในน้ำตกสุดสวยที่สุด Victoria Falls นะแห่งแซมเบียนะฮะแต่บังเอิญผมแค่อยากไปเที่ยวไม่ได้อยากไปตายที่นั่นเพราะฉะนั้นผมก็เลยนั่งเรือเหล็กแต่ว่าคุณอย่าคิดนะว่าคุณเอามือไปไปหยิบตัวมันแล้วมันจะไม่ดิ้นหรือมันจะไม่ไม่พอใจนะมันไม่ชอบนะคนไปยุ่งกับมันฮิปโปเนี่ยมันไม่ชอบคนไปยุ่งกับมันแล้วถ้ามันเห็นท่าทีคุณประหลาดประหลาดมันก็วิ่งไล่คุณนะฮะถ้าไม่เคยเจออย่าลองนะฮะเพราะว่าถ้าคุณไปเที่ยวซาฟารีแล้วคุณลองของกับฮิปโปคุณจะไม่ได้กลับมาเมืองไทยนะฮะผมแนะนำก่อนผมไปซาฟารีบ่อยในอดีตจนผมเริ่มแบบเอียนๆไปพอสมควรแล้วนะฮะเพราะว่าเที่ยวซาฟารีใช้ตังค์ก็เยอะแล้วก็มันก็คล้ายๆกันแต่ละอันอย่างไรก็ดีเป็นลูกตัวที่สามของไอริสและคอวินพ่อแม่ที่ให้กำเนิดฮิปโปแคระเพศเมียสามใบเถาโอ้มีสามตัวน่ารักจังเลยโดยไอริสตั้งท้องได้เจ็ดเดือนแล้วก็คลอดฮิปโปแคระตัวนี้ในน้ำ ฮิปโปของครอบครัวฮิปโปแคระในสวนสัตว์รัฐเวอร์จิเนียอธิบายว่าโดยธรรมชาติฮิปโปปกติจะคลอดลูกในน้ำแต่ฮิปโปแคระสามารถคลอดลูกได้ทั้งบนบกและในน้ำยิ่งไปกว่านั้นมีผู้ซึ่งมาเยือนสวนสัตว์ได้อยู่ในช่วงเวลาสำคัญที่ฮิปโปแคระตัวนี้คลอดออกมาเมื่อเวลา สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาทีของวันเก้าธันวาคมที่ผ่านมาด้วย ตอนนี้ทางสวนสัตว์ Richmond Virginia เนี่ยสวนสัตว์ Metro Richmond Zoo เนี่ยยังไม่ได้ตั้งชื่อฮิปโปแคระที่มีน้ำหนักสิบห้าปอนด์ในช่วงเวลาที่เข้ารับการตรวจสุขภาพเมื่อเกิดได้ครบห้าวันโดยฮิปโปแคระโตเต็มวัยเนี่ยสามารถหนักได้ถึงหกร้อยปอนด์เป็นก็ไม่แคระเท่าไหร่ละนะฮะทั้งนี้ฮิปโปแคระจะอาศัยอยู่ในหนองน้ำและแม่น้ำใน แอฟริกาตะวันตก และปัจจุบันมีสัตว์ชนิดนี้เพียงไม่ถึง สองพันห้าร้อย ตัว ที่อาศัยอยู่ตามธรรมชาติ อ้างอิงจากข้อมูลทางสวนสัตว์ ผมกระโดดมาเนี่ย มันก็มีหมูเด้ง fever กันทั่วโลกนะฮะฮิปโปแคระแรกคลอดที่สกอตแลนด์ก็มี อันนี้เป็นอีกข่าวหนึ่งซึ่งในปีเดียวกันนี้เมื่อเดือนที่แล้ววันที่ หก พฤศจิกายน สวนสัตว์เอดินเบิร์กนะฮะแห่งสกอตแลนด์ต้อนรับฮิปโปแคระที่สกอตแลนด์ก็มี แต่มันก็ยังไม่น่ารักเท่าหมูเด้งไง มันอยู่ที่ว่าตอนโตขึ้นมาแล้วตัวมันเด้งๆและสีชมพูหรือเปล่า มันต้องตัวเด้งๆและสีชมพู แต่ว่าที่สกอตแลนด์นี่เป็นอีกตัวหนึ่งซึ่งคลอดเมื่อ สอง เดือนที่แล้วได้แล้วนะฮะประมาณ สอง เดือนที่แล้วชื่อแฮกกี้ซึ่งเพิ่งลืมตาดูโลกไม่กี่วันก่อน สวนสัตว์แห่งนี้จึงเปิดการแข่งขันความน่ารักระหว่างสมาชิกใหม่ตัวนี้กับน้องหมูเด้งของไทยที่ดังกระหึ่มทั่วโลกเมื่อหลายเดือนก่อน อันนี้คือแฮกกี้แฮกกี้ก็เป็นชื่อซึ่งน่ารัก แต่ว่าคำว่าหมูเด้งเนี่ยพอพูดเป็นภาษาอังกฤษ โดยที่ไม่รู้ความหมายเนี่ยมันกลายเป็นชื่อซึ่งพูดแล้วสนุกหมูเด้งหมูเด้งอะไรเงี้ยแฮกกี้มันเป็นชื่อฝรั่งฝรั่งไปหน่อยก็เลยดูแบบธรรมดา Anyway ก็สวนสัตว์สกอตแลนด์ Royal Zoological Society of Scotland เนี่ยพยายามมองหาโอกาสลักษณะเดียวกันจากฮิปโปแคระของตนเช่นกัน แคมเปญสร้างความน่าตื่นเต้นต่อเจ้าแฮกกี้สนำรายได้มามากกว่าครึ่งหนึ่งของเป้าหมาย หนึ่งพันห้าร้อย ปอนด์คิดเป็นเงินไทยกว่า หกแสนห้าหมื่น บาทไปแล้ว แต่ยังสู้หมูเด้งไม่ได้ สวนสัตว์ที่สกอตแลนด์เขาบอกเชิญชวนว่าเตรียมหลงรักเจ้าแฮกกี้สน้องซุกซน และจะทำให้เห็นว่าทำไมชาวโลกจึงตกหลุมรักฮิปโปแคระกันนะฮะ Pygmy Hippopotamus ซึ่งมันสูญพันธุ์ได้ง่ายในอนาคตถ้าไม่ดูแลอย่างดี หลายสวนสัตว์เขาก็พยายามดูแลแล้วก็ให้มีการขยายพันธุ์ต่อไปได้เรื่อยๆนะฮะ คือเขาไม่ใช่ไม่ได้เลี้ยงแบบเขาเลี้ยงแบบดูแลเป็นพิเศษอะเลี้ยงแบบเป็นสัตว์อนุรักษ์อะนะฮะ ไม่ใช่เลี้ยงเอาไว้โชว์เฉยๆอะไรเงี้ย เลี้ยงแบบเป็นสัตว์อนุรักษ์ เพราะว่าบางทีพออยู่ในหนองน้ำหรือในป่าในทวีปแอฟริกาเนี่ยบางครั้งก็เป็นเหยื่อของการโดนล่าสัตว์นะฮะ อย่างอำมหิตนะฮะ